นี่คือการตามรอย เอ็ม วี ดอกฟ้า ครั้งแรกของคนภูเก็ตสองคนในการมาผาหินดำทำก็ไม่ได้ยากนะเขาก็เหมือนที่เพื่อนบอกอะไรมันก็มาได้เรื่อยๆ อุ้ยพี่เปิ้ลทางไหนวะทางไหนเนี่ยน่าจะขวาไหมออกทะเล ผาหินดำตรงนู้นมี biker นิดนึงนะคะ เพราะเรากำลังจะไป adventure อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่เปิ้ล คือตอนนี้แว่นดำมองอะไรไม่เห็นเลย พี่เปิ้ลวันนี้จะไปผาหินดำกัน
เฮ้ย ใช่
พร้อมแค่ไหน
พร้อมมาก
พี่เปิ้ลเราใส่หมวกให้ดูก่อนใส่ได้ไหมสลับหมวกกับหนูปะก็มอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่า รถยนต์ขึ้นไม่ได้หนูเคย
เขาบอกเหรอ
หนูเคยรถเก๋งไปแล้วมันขึ้นไปได้แค่ปากทางหนูเลยต้องเลี้ยวหลบเลย โอเค เดี๋ยวตามทางไปกันค่ะ ให้สังเกตนะคะ ถ้าเราเห็นจุดชมวิวสามอ่าวแล้วก็ใกล้ถึงแล้ว เนี่ยเนี่ยถ้าเราเอาวีออสมาสเกิร์ตขูดคลื่นแล้วนะ วิบากกำลังเกิดขึ้นแล้ว
ชิบหายด้วย
โอ้หลอกตาหลอกดาวมากเลยค่ะ
ใครบอกกู อี
ซีเมนต์ซีเมนต์แป๊บเดียวเอง
มึงบอกกูว่าทางหินขรุขระนิดหน่อย
มีมีคนบอกว่าเอาแจ๊สขึ้นมาได้ ไม่จริง เห็นไหมเห็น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  เนี่ยพี่เปิ้ลทำก็ไม่ได้ยากนะเขาก็เหมือนที่เพื่อนบอกอะไรมันก็มาได้เรื่อยๆ อุ้ยอุ้ยรถ
โอ้ยไม่รอด
ไม่รอดรถเก๋งคือร้อง
ตอแหลมาก
เพื่อนบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าทางทางเรียบไม่ชัน
เออ
ลูกรังนิดหน่อย
อุ้ยพี่เปิ้ลทางไหนวะ เชื่อ ทางไหนเนี่ยน่าจะขวาไหมออกทะเลซ้ายน่าจะขึ้นภูเขา
ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
อ๋อ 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 อ้ายยกยกลูกสาวแม่ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ที่นี่มีน้ำไข่ด้วยนะคะ น้องน้ำมะพร้าวน้ำเย็นน้ำอัดลมค่ะ พี่เขาบอกว่าถ้าจะไปแหลมกระทิงอ่ะอีกทางนึงอ่ะไปทางนี้ อีก หนึ่งจุดห้า โล มอไซค์ไปต่อได้นิดหน่อย ส่วนถ้าผาหินดำขึ้นมาทางนี้ อ่าไม่มาไม่รู้นะคะ มีต้นไม้ที่เขาปลูกในร่มหลายชนิดเลยพี่เปิ้ลเราขโมยไปปลูกกันไหม เนี่ยอย่างเช่นเฟิร์นเนี่ยเราสปอร์มันเอ้ยนี่มันสปอร์เยอะแยะเลย เนี่ย เนี่ยเอาสปอร์พวกนี้ไปปลูกเลยปะต้นบอน ต้นบอนที่มันแพงๆอ่ะ
พี่หญิงลีอย่าวีน
เออใช่ พี่เปิ้ลยังโอเคไหม ทางชันแค่สองร้อยเมตรเอง คือที่เนี่ย ทางมันชันแล้วก็เหนื่อยตรงที่มันชันนี่แหละ แต่จริงๆอ่ะไม่ร้อนเพราะมีร่มไม้ตลอดเวลาเลยเนาะ ไม่รู้ที่ปลายทางเป็นไงบ้าง ครั้งแรกของคนภูเก็ตสองคนในการมาผาหินดำ นี่คือการตามรอย เอ็ม วี ดอกฟ้า ให้สังเกตซุ้มไผ่นะคะ ถ้าเราเจอทางเรียบๆแล้วเจอซุ้มไผ่ นั่นก็แปลว่าใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห โคตรสวยอะ มาเห็นแบบแหลมพรหมเทพแล้วก็เห็นเห็นเกาะแก้วพิสดาร ช่วงนี้ก็ไม่ใช่หน้ามรสุมนะคะ ตรงแถวหาดในหาดก็จะมีเรือยอชต์มาจอดเต็มเลย แล้วก็จะได้วิวเรือยอชต์นี่ถือว่าน้อยแล้วนะ เมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้อีก ทางขวามือของเราคือแหลมกระทิงนะคะ ที่เราเคยไปเดินกันมา ตรงนี้เดินง่ายกว่านะคะ ใช้เวลาเดินจากที่จอดรถมาประมาณสิบนาทีเองไม่เกินนี้ มีจุดร่มไม่พักแดดด้วยแหลมกระทิงไม่มีจุดร่มนะจ๊ะ แหลมกระทิงเดินประมาณสามสามสิบถึงสี่สิบห้านาที ไม่มีจุดร่ม ที่นี่มีจุดร่มด้วยค่ะ เดินแค่สิบนาทีเอง ถือว่าสบายกว่า แต่เอาอะไรมาก็เอากลับด้วยเนาะ คือตรงนี้มัน รถมาได้ด้วยพี่เปิ้ล อ๋ออันนี้คือทางรถเราไม่น่าจะลงได้ตอนประมาณสี่โมงสิบนาทีนะคะ คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณห้าโมงคนเยอะแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ฉ่ำมากคนเยอะมีรถวิบาก เป็นไงบ้างคะวันนี้จบกันที่ผาหินดำคือทริปของเราก็บูขึ้นเรื่อยๆจากที่จากที่ขับรถยนต์กันไปไกลๆตอนนี้ก็เริ่ม ขับรถมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วนะคะแนะนำว่าถ้าจะเช่ารถมาก็เช่ามอเตอร์ไซค์ที่มันวิบากวิบากหน่อยเนาะที่เครื่องแรงๆหน่อยถ้าเช่ารถยนต์น่ะไม่แนะนำว่าเป็นรถเก๋งให้เป็นรถจี๊ปอะไรเงี้ยคิดว่าได้รถเก๋งไม่แนะนำเดี๋ยวทำรถเขาพังแล้วจะโดนปรับมาที่นี่มาให้ถึงออกจากโรงแรมมาสักตอนสี่โมงมาถึงนี่ไม่เกินห้าโมงกำลังดีคนห้าโมงคนเริ่มทยอยทยอยมาแล้ว
แต่แสงจะสวยประมาณเกือบหกโมงเนาะพี่เปิ้ลเนาะมานั่งพักเหนื่อย relax ก่อนแล้วดูพระอาทิตย์ตกที่นี่อ่ะไม่ต้องรีบกลับเหมือนไม่ต้องรีบกลับเหมือนแหลมกระทิงแหลมกระทิงอ่ะต้องรีบกลับก่อนก่อนห้าครึ่งเพราะใช้เวลาเดินเดินกลับอ่ะมันจะมืดใช่ไหมแต่เนี่ยสักค่อยกลับสักหกโมงหลังพระอาทิตย์ตกได้พอเดินไม่ไกลแค่สิบนาทีก็ถึงที่จอดรถแต่เดี๋ยวทางลงอ่ะอาจจะมืดนิดหน่อยเราไปดูกัน
แต่ก็ลงง่ายกว่าตอนขึ้นไง
เออเออเออรอได้ใช่ไหมมันง่ายมันจะไม่เลื่อนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเรากลับกันยังไง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Checklist ค่ะน้องหยกหยกนะคะ ที่พาเราลุยมาครั้งนี้นะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบซีซีก็พอแบบแค่นๆเนาะหนูว่าต่ำกว่าร้อยห้าสิบซีซีไม่ขึ้นลำบากนิดนึง
แต่เนี่ยคันที่รถที่เขาขับมาคลิกอะไรขับได้เนี่ยรถที่ขึ้นมาได้ก็จะเป็นพวกกระบะเป็นส่วนใหญ่ แต่เราไม่ได้ยกยกค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
อุ้ยเติมน้ำมันเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะ Checklist หนึ่งอุ้ยทางลงมันไม่มีไฟจริงๆด้วยเนาะ
มืดไม่ได้นะเนี่ย
เออต้องรีบกลับก่อนที่มันจะมืดนี่ไงทางมอเตอร์ไซค์วิบากที่เขาขึ้นกันเมื่อกี้ก็คือถ้ามีมอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นไปตรงนี้ ทางก็ลำบากพอสมควรเลยเขาบอกอ่ะโอ้โอ้โอ้เลนวายเลนวายเลนวายทำเลนวายเลยจะได้เห็นนั่งเออนะเลนวายคือนี่เลนวายแล้วอืมพี่เปิ้ลเอาเลยได้นะ
ระหว่างการถ่าย
ทีมงานสองคนกับกล้องหนึ่งตัวลูกปืนพังค่ะสรุปโดดเปลี่ยนละพันหน้ายังไงวะเนี่ย
พอนั่งแล้วรู้สึกเปียกๆคือเยี่ยวฉัน คือเยี่ยวพี่เอง